แกงหน่อไม้สดจ้าว่ะน้ำยานางข้นๆใส่เห็ดเฟียงจุ่มๆบักแข้งบักเขียพวงจ้าใส่เป็นพวงเลยจ้าบักหม้อบักใหญ่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อสุผู้สุคนมื้อนี้แกงหน่อไม้หน่อไม้ได้หน่อไม้อิหยังก็เอิ้นหน่อไม้
หน่อฮวก
หน่อฮวกจ้าพี่น้องได้มาสาม
สามหน่อบักใหญ่พี่น้อง
สามหน่อบักใหญ่ยี่สิบบาท
ข้าวเหนียวพี่น้องจ้า
จ้ะข้าวเหนียวแม่เจี๊ยบเราไปข้างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย กับแจ่วปลาแดกพี่น้อง
อุ้ย
แจ่วแซ่บด้วยนี่ นี่ให้สิจำใส่
มามาพี่น้องจ้าไว้นั่นแหละจ้า จังใด
ยกข้าวมาให้แน่
อืม เดี๋ยวเอาไปยกไว้เนาะไม่ใช่ผู้ใดที่ยกได้อู้ข้าวฮ้อน
โอ้ยฉันก็นึ่งใหม่ๆเนาะจ้ะ โอ้ยพี่น้องว่ะ
ๆมาจ้ะ อืดเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
อ่อนๆ กินให้หมดเด้อข้าว
อืม
มาจ้ะ
เอาไปเก็บมัน ไข่เห็ดเฟียง อืม แซ่บเด้อพี่น้อง น่าจะไปรวม กับข้าวบ้านเฮา
เงี้ยจ้ะ ตัวเรากับเขาบ้านเฮา
มา
อืมพี่น้อง เป็นเนียน
หอม อืม
ส่วนไหมเนี่ย ขอบคุณจ้ะ
กระจาย อืม
เดี๋ยวพัด เห็ดเพียงกับหอม
แซ่บ น้ำข้นข้น ฟานเปิ้นจังซี่พี่น้อง เป็นเปิ้น ให้แบบได้กระแสเหมือนกันแกงหน่อไม้เนี่ย
เป็นเปื้อนให้เป็นแกงเปิดมาละ
เคี่ยนกระแสบ อืม หลายเลยพี่น้อง มันเหมือนหน่อยบอกเลย
หมอหนึ่งมันใหญ่ไปเลยจ้ะ อืม
อืม
อืมตาย
เปียกเลยละจ้าเปียกจนว่าเปียก
อืม หน่อยใส่ไม่เป็นละ
แซ่บแล้ว
เสียบเสียบ
แม่เรา เราไปหอมกลุ่มหัวลงมาเนาะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนสมอยู่พี่น้อง โอ้เผ็ดเด็ดวี อืมพวกมัน
พวงมันอยู่ใส่พวงบักแข้ง
หอมแล้ว น้องบอกว่า ส่วนมากสิบอกเนาะบอกกันของคนเวลาที่เฮ็ดคลิป กินน้ำกันสองคนถ้ากินข้างนอกก็สิใส่ส่วนกลางเนาะพี่น้อง กินกันบอกแล้วก้มลงมาโหลดสินะ แล้วบ่เล่นบอกก้มเลย น่ะแล้วบ่ก้มเห็นบ่ล่ะ
อืม อันนี้มันบ่มีน้ำ
เงียบดีดี อืม
อืม เอาน้ำบ่
เอาแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก ก้อยอื่นนี่แม่ ก็สมัครตัว มันเรียนลงคอก่อน เราหัดผักเลย อืมอิ่มแล้วบ่เนี่ย โอ้
พาคุณไงเนาะ อืม ว่า
อู้หลายค่ะพี่น้องจ้า อ่อนๆ
สองไข่เลยค่ะ อืม
เจ้าพี่ดีพี่น้องเมื่อกี้เราจังเสียบเสียบ
อืม แค่บัด
อืมเกี่ยวแบบ
กินหลาย
อืมเป็นหวัดได้ยินบ่ มาก
ก้มลงพี่ น้องบ่ขี้เดียดดอก
เอากลมพร้อมกันดู
ยังสี่จ้า แม่มันนี่มันเปียกน้อง
อ๋อ
แน่เล็บก็สวกน้องอีกแล้วมีบ่ได้เล็บยาวๆ แล้วบ่คนบ่เว้าดอกพี่น้องแต่ว่าหั่งเราถึงต้อยหนัก
น้องจ้า เสียบเสียบจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณนะจ้ะพี่น้องจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบจนจบจ้ะพี่น้องจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบฮักพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะมื้อนี้แม่เจี๊ยบเว้า